สวัสดีครับ พบกับการสาธิตการใช้งานตัวโปรแกรม ArchiCAD นะครับ ในส่วนของการทำงานที่ไปในส่วนของ part ที่เป็นการทำในส่วนการ bidding นะครับ อย่างเช่นการ bidding ของเราเนี่ย เราเริ่มต้นมาเราได้ไฟล์ที่เป็นตัว DWG นะครับ เนี่ย เราได้ไฟล์ที่เป็นตัวไฟล์ เป็นชั้น 1 ชั้น 1 ชั้น 2 นี่เป็นไฟล์ DWG เดี๋ยวจะเป็นตัว type ห้องนะครับที่เป็นตัวไฟล์ DWG นะครับ ก็สามารถทำการดึงเข้ามาในตัว ArchiCAD แล้วก็ทำการ draft นะครับได้เหมือนกัน แล้วก็มาขึ้นในตัวของทั้งในส่วนของตัว 2D 3D ในตัว ArchiCAD รวมถึงการถอดปริมาณคิด BOQ ด้วยนะครับ เพื่อไปในส่วนของการทำราคา ต่างๆ พวกนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวขั้นตอนอย่างเช่นเราจะมาทำการขึ้นในส่วนตัว type ห้องพักแล้วกันเนาะ อันนี้เราจะทำเป็นตัวไฟล์ที่เป็นตัวคอนโดประมาณนี้นะครับ ที่ 8 ชั้นเนาะนะครับ ตอนนี้คือขั้นตอนที่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการขั้นตอนเริ่มต้นเนาะว่าผลลัพธ์กว่าจะเป็นจุดนี้ได้เนี่ยมีการขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ โอเค อย่างเช่นตอนนี้เราเปิดไฟล์เปล่ามากันแล้วกันเนาะ เราจะมาทำการเริ่มขึ้นในส่วนของตัวที่เป็น type ห้องก่อนแล้วกันนะครับ แล้วค่อยดึงตัว type ห้องเนี่ยไปใส่ในตัวไฟล์รวมที่เป็นตัวคอนโดนะครับ นี่เราก็ สามารถดึงในส่วนของตัวไฟล์งานที่เป็นตัว DWG เข้ามา draft ได้เลยนะครับ ก็สามารถทำการสร้างตัว worksheet ขึ้นมาได้เลยนะครับ แล้วก็ดึงตัวไฟล์ DWG เข้ามาได้เลยนะครับ ตัวส่วนนี้นะครับ ก็ดึงเข้ามาได้นะครับ ใช้ห้องนะครับนี่ สารพัดก็ดึงเข้ามาได้เลยนะ อันนี้เราก็ต้องมาปิดตัวไฟล์นี้ก่อนแล้วกันเนาะ นี่นะครับ ปิดไปเลยนะครับ โอเค แล้วก็ทำการดึงเข้ามาได้เลยนะครับ ลากวางได้เลยนะ ครับ นี่เราก็เลือกหน่วยการทำงานของตัวไฟล์ DWG ของเรานะว่าเริ่มต้นการเขียนงานของไฟล์ต้นฉบับเนี่ยใช้หน่วยไหนนะครับ เป็นหน่วยเมตร หรือหน่วยเซนติเมตร หรือหน่วยมิลต่างๆ ก็เลือกได้นะครับ อันนี้ก็ผมเลือกหน่วยเมตรนี่แหละนะครับ ก็กดวางได้เลย นะครับ นี่ก็ได้ไฟล์มาแล้วนะครับตอนนี้เราก็สามารถทำการ ยืดเส้นยืดได้นะครับ ขยายหรือทำการแก้ไขก็ได้นะ ลบเส้นบางส่วนที่ไม่ต้องการก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือต้องการเพิ่มเติมอะไรก็สามารถทำการเขียนเพิ่มเติมได้เลย นะครับ ต่อมาก็เดี๋ยวจะทำการ draft ขึ้นมาเลยแล้วกันนะครับ ก็เปิดเงานะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เปิดเงาขึ้นมานะครับ ก็ง่ายๆเลยนะ ตอนนี้ผมก็ได้ส่วนตัวไฟล์ CAD มาแล้วเนาะนะครับ เราก็ draft ได้เลย อย่างเช่นจากตีผนังนะก็ง่ายๆ ก็เลือกคำสั่ง wall ได้เลยนะครับ ในส่วนของตัวโปรแกรม ArchiCAD เนี่ยเราก็ทำงานอย่างที่บอกคือได้ทั้งตัว 2D แล้วก็ 3D แบบ auto อยู่แล้วนะครับ ก็เลือกการตีได้ว่าเป็นผนัง หนาเท่าไหร่นะ10 เซน 20 เซนต่างๆ ก็เลือกได้เลยนะครับ ก็ตีไปได้ตามเงาได้เลยนะผมจะล็อกจุดตัว reference ไว้อยู่แล้วนะครับ นี่ก็ตีตามส่วนที่เราต้องการได้เลยนะครับนี่มันก็ตรงตามเงาที่เรา draft มาเป๊ะๆเลยนะครับ จากไฟล์ CAD เลยเนาะอันนี้ นะครับ ก็ตีไปเรื่อยๆแล้วอันนี้นะครับ อันนี้ก็ตีไปได้นะครับ ตีประมาณนี้กันส่วนห้องตรงกึ่งกลางของห้องไทยห้องนี้นะครับเราค่อยไปใส่ตัวไฟรวมกันแล้วกันเนาะ ต่อมาต้องการจะยืดตัว ผนังนะครับที่ตีไปแล้วก็ยืดได้เหมือนกันนะครับให้ตรงตามเงานี้ก็ได้นะครับ คือเราจะได้ทั้งส่วนตัว 2D และ 3D พร้อมกันเลยเนาะอย่างเช่น 3D ก็ได้แล้วนี่เห็นไหม ผนังตีไปก็ขึ้น 3D มาแบบออโต้เลยนะครับตัวนี้นะครับ ต่อมาทำการใส่ตัวพื้นนะก็ง่ายๆเลยนะครับตัวพื้นนะครับก็เลือกจากตัว Fabric ที่เราตั้งค่าไว้ก็ได้เหมือนกันนะครับอย่างเช่นเป็นพื้นไม้ก็เลือกได้เลยนะครับก็ทำการตีได้ ครับครอบไปเลยแล้วกันเราค่อยลบทีหลังก็ได้เหมือนกัน นะครับต้องการลบส่วนไหนก็ลบได้เลยนะลบส่วนนี้ออกนะครับ มาลบตรงนี้ออกไปเลยอะไรอย่างนี้ลบได้เลยนะครับ มาก็ใส่เป็นส่วนของตัวพื้นห้องน้ำต่างๆก็เลือกได้เลยนะครับ พื้นห้องน้ำพื้นระเบียงต่างๆก็เลือกได้นะครับตามที่เราเซฟเก็บไว้เลยเนาะอันนี้ นะครับก็ตีไปอันไหนไม่ต้องการก็ลบทีหลังได้นะอันนี้นะครับ จะเป็นในส่วนตัวพื้นระเบียงนะก็เลือกได้นะครับถ้าเราทำการเซฟเป็น fabric เก็บไว้ในเวลาใช้งานก็ไม่ต้องมานั่งตั้งค่าใหม่อีกรอบเนาะก็เลือกจากตัวที่เราเซฟค่าไปได้เลยนะครับก็ไม่ต้องมานั่งตั้งค่าใหม่ นะครับนี่ก็ตีไปนะครับนี่ก็ได้ละนะครับ ในส่วนไหนที่มันบัง fill เราอยู่ก็เลือกได้นะครับให้มันโชว์เป็นลาย นี่นะครับ ต่อมาเราก็ได้ทั้งในส่วนของตัวพื้นด้วยนะในอันที่ดีนะครับตามนี้เลย นะครับนี่นะครับ ต่อมาก็มาทำการใส่ตัวประตูหน้าต่างนะครับ อย่างที่บอกคือตัวประตูหน้าต่างตัวโปรแกรมเนี่ยก็มีให้เยอะนะครับนี่ ก็เลือกได้นะว่าเป็นประตูบานเปิดเดี่ยวบานเปิดคู่ต่างๆแล้วก็สามารถทำการคลิกเลือกแล้วก็ทำการตั้งค่าขนาดความกว้างความสูงของตัวประตูได้เลยนะครับ อันนี้ก็รวมตัววงกบด้วยนะก็ใส่ค่าไปได้เลยแล้วก็ทำการเซฟค่าเก็บไว้ได้นะครับเวลาใช้งานครั้งต่อไปก็ไม่ต้องมานั่งตั้งค่าใหม่อีกรอบละ นี่ผมก็ขอเลือกในส่วนของตัวที่ตั้งค่าเก็บไว้แล้วกันเนาะ ก็ดูตาม ID เลยครับนี่ D01 เนาะก็เลือกได้เลยนะครับ D01 นะครับ ก็หยิบมาใส่ได้เลยนะ นี่นะครับก็เลือกการเปิดซ้ายขวาเปิดเข้าเปิดออกได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ D01 สังเกตเราจะมีตัวเสา N ให้ด้วยเนาะในส่วนของตัวประตูนะครับประตูหน้าต่างมีให้หมดเลยนะ ต่อมา D03 นะเป็นประตูห้องน้ำนะก็เลือกใส่ได้เลย นะครับนี่ก็เลือกเปิดซ้ายขวาได้นะครับ D02 นะครับตรงระเบียงเนาะก็ใส่ได้เลยอันนี้ อันนี้ก็จะง่ายๆเนาะไม่ยากนะครับ นะครับหยิบใส่ได้เลยนะครับนี้ ใส่ไม่ตรงก็เลื่อนได้นะในส่วนของตัวช่องเจาะประตูหน้าต่างก็จะเลื่อนตามไปด้วยตัวหน้าต่างก็เหมือนกันนะครับเหมือนประตูเลยนะคือเราสามารถทำการ ตั้งค่าเก็บไว้ได้นะครับไปในการใช้งานครั้งต่อไปก็ไม่ต้องมานั่งตั้งค่าใหม่ละก็หยิบจากค่าที่เราตั้งค่าไว้อยู่แล้วก็ได้เหมือนกันนะก็หยิบเข้ามาใส่ได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ ก็หยิบมาวางได้นะครับ นี่อันนี้ก็สังเกตว่าจะให้ตัวเสาเอ็นเหมือนกันนะครับนี่ ส่วนตัว 3D ครับเราก็ได้ส่วนของตัวที่เป็น 2D ด้วยเนาะเห็นไหมหน้าแปลนก็จะมีตัวที่เป็นในแบบของตัวประตูหน้าต่างอยู่ในตัวงานเนาะต่อมาในส่วนของตัวหน้า 3D นะครับก็จะมีด้วยเห็นไหมนี่สังเกตนะครับ หน้า 3D ก็จะมีตัว ลายของตัวกระจกด้วยนะครับนี่เห็นไหมลายกระจกด้วยนะครับ ก็เห็นหมดเลยนะห้องพักต่างๆนะครับ ก็ได้ทั้งประตูบานเลื่อนบานเปิดได้หมดเลยนะครับ ต่อมาทำการใส่ตัวระเบียงเนาะก็เลือกได้นะครับ ตัวระเบียงก็สามารถทำการเซฟค่าเก็บไว้ได้อย่างที่บอกนะจะเป็นราวกันตกขนาดความสูงเท่าไหร่หน้าตาแบบไหนก็เซฟเก็บได้หมดเลยนะอันนี้ นะครับอันนี้ผมก็ตีได้เลยนะครับ ก็เลือกการตี reference ได้นะครับนี่ไปอยู่นั่นแล้วกัน ก็ใส่ค่าเอาได้นะอยากรู้ว่าความยาวเท่าไหร่ก็ใส่ค่าได้เลย นะครับนี่ก็ได้ละนะครับ ก็เลื่อนมันได้นะอันนี้อันไหนไม่ตรงตรงไหนก็เลื่อนได้ นะครับ ในส่วนของตัว 3D ก็มีระเบียงด้วยเห็นไหมนี่ได้ระเบียงละ นะครับมีระเบียงราวกันตกต่างๆนะครับก็ได้หมดนะ เมื่อเราทำการขึ้นตัว type ห้องนะครับเสร็จ1 type ละเราก็สมมติอันนี้เป็น type B แล้วกันเนาะเราก็ทำ type B type เดียวแล้วก็ทำการ copy type B เนี่ยไปใส่ในตัว ไฟล์ต้นฉบับเนาะอันไหนที่มี type B ตรงไหนบ้างก็ copy ไปได้เลยนะครับอันนี้เราก็เซฟเป็นตัว hot link นะครับตัวโปรแกรมจะเรียกว่า hot link เนาะ นะครับจะคล้ายๆกับ xref ในส่วนของตัวโปรแกรม CAD เนาะนะครับก็เซฟเป็น hot link เก็บไว้ได้เลยเนาะทำเป็นตัวต้นฉบับ1ตัวนะครับถ้าเกิดมีทำการแก้ไขหรือมีการเปลี่ยนแบบต่างๆก็มาแก้ไขในส่วนของตัว ต้นฉบับได้เลยเนาะในตัวงานมันก็อัปเดตตามไปด้วยนะครับก็แก้ไขแค่ตัวต้นฉบับต้นท้ายเดียวเนาะตัวอื่นก็จะอัปเดตตามไปด้วยนะครับ นี่ผมก็เซฟเป็นตัวไฟล์ โมดูลเลยแล้วกันนะครับโมดูลได้เลยนะอันนี้ก็ เซฟได้นะครับ continue เลยเลือกเฉพาะชั้นนี้ชั้นเดียวเนาะโอเคประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็มาที่ไฟล์รวมได้เลยนะครับนี่ นะครับ ก็นี่ก็เป็น type หน้าตาของแปลนนะครับชั้นอันนี้ชั้น4เนาะมี8ชั้นนะอันนี้ก็เดี๋ยวผมแบ่งชั้น5ไว้1ส่วนเนาะนี่สังเกตสมมติว่าตรงนี้ type B ที่ผมขึ้นตะกี้แล้วกันเนาะที่ผมทำการขึ้นไว้นะ อยู่ตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับเราก็ทำการมาวางตรงนี้แล้วก็ copy ไปได้เลยนะครับนี่ตามนี้ได้เลยเนาะ เมื่อทำการเรามีการแก้ไขแบบต่างๆก็ไปแก้ไขที่ตัวไฟล์ต้นฉบับตัวตะกี้ของเราเนาะตัว hot link นะครับแล้วก็มาอัปเดตตัวนี้ก็ทำการแก้ไขตามด้วยนะครับ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวลองมาดึงเข้ามาได้เลยแล้วกันนะ อันนี้เราตัวไฟล์แปลนใหญ่ก็สามารถทำการดึงมาได้เหมือนกันนะครับตัว hot link ไอ้ตัวไฟล์ CAD นะ ก็ดึงเข้ามาได้เหมือนกันนะครับนี่ก็สร้าง worksheet ก็ดึงเข้ามาได้เหมือนกันนะอย่างที่บอกคือจะว่าจะเป็นส่วนของตัว ไฟล์ที่เป็นในส่วนของตัว type ห้องหรือจะเป็นตัวไหนก็ดึงเข้ามาได้เลยนะครับนี่ นะครับ ไฟล์ CAD ตะกี้หน้าตะกี้นะครับก็ดึงเข้ามาได้นะอันนี้นะครับ ดึงเข้ามาได้นะก็เปิดเงาได้เลยนะจะเปิดเงา draft ได้นะครับ จะได้ตรงห้องเนาะอันนี้นะครับเปิดโชว์เงานะ ไม่ตรงก็เดี๋ยว move มาได้นะครับตรงนี้ move เงาได้นะครับ มาวางได้นะตรงนี้นะครับ แล้วก็เห็นตัวไทยห้องต่างๆแล้วก็ทำการวางห้องตามนี้ได้เลยเนาะตัวเงานะครับก็วางตามเงาได้เลย นะครับ ก็ดึงไฟล์ holding ที่เราทำการสร้างไว้ตะกี้แล้วกันเนาะ นะครับ นี่ผมดึงไว้อยู่แล้วนะอันนี้พอดึงอีกตัวแล้วกันเนาะ นะครับ นี่ตัวโมดูลที่ผมเซฟไว้ตะกี้นะก็เลือกได้เลยนะครับตัว Type B Nemo ตัวนี้นะ ก็ select เสร็จแล้วก็เลือกชั้น1ที่ผมสร้างไว้นะครับ เสร็จแล้วกด select แล้วก็กดวางได้เลยนะครับ ก็วางตรงหน้านี้ได้เลยนี่ก็ได้มาแล้วนะครับ ตามนี้นะเราก็ทำการ rotate มันได้นะครับ ให้มันตรงเนาะอันนี้เราก็เดี๋ยวจับให้มันตรงแล้วกัน แล้วก็หมุนได้เลยนะอันนี้ นะครับ นี่ให้มันตรงตามแบบเลยนะครับ นี่ไม่ตรงเนาะแล้วก็ move มันได้นะอันนี้ นะครับนี่ move เข้าไปนะครับ ประมาณนี้ ถูกด้านไหม เหมือนจะผิดด้านนะเดี๋ยวต้อง mirror ไปนะ เดี๋ยวอันนี้มันผิดอยู่นะครับก็ move มันได้นะครับแก้ไขได้นะให้มันตรงกับตัวแบบที่เราทำการดึงเข้ามาได้เลย นะครับ ประมาณนี้นะนี่ก็ตรงกับระเบียงที่เราตามไฟล์ CAD เราดาประมาณได้เลยนะ เสร็จแล้วก็ดีไซน์ตามที่เรา คิดได้เลยนะครับก็ Copy ไปได้เลยนะ Copy ไปนะครับ Mirror Copy ไปด้วยเนาะอันนี้นะครับ นี่เสร็จแล้วก็ได้มาก็ move มันได้เลยนะ move Copy ไปได้ นี่ก็ใส่ตามตัวเสาได้เลยนะ ก็วางได้ ประมาณนี้เนาะ ก็คือตี type ตามห้องเนาะถ้าเกิดเราเป็นการแก้ไขต่างๆก็สามารถทำการแก้ไขตัวต้นฉบับนะครับแต่ตัวนี้ก็มาทำการอัปเดตให้ อย่างเช่นผมมีการแก้ไขแล้วกันเนาะอย่างเช่นมีการแก้ตำแหน่งตัวประตูตรงนี้แล้วกันเนาะอย่างเช่นประตูห้องน้ำตรงเนี้ยผมอยากมาเปลี่ยนมาอยู่ฝั่งนี้แล้วกันเนาะเราก็ไปแก้ไขในตัวต้นฉบับนะครับไฟล์ holding ที่เราทำการเซฟไว้ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาทำการแก้ไขในส่วนตัวต้นฉบับดูแล้วกันแล้วก็ไปลองอัปเดตในส่วนตัวไฟล์รวมดูนะครับอย่างเช่นผมมีทำการแก้ไขในส่วนของตัวประตูห้องน้ำนี้แล้วกันเนาะมีการขยับนะครับขยับ นะครับนี่ขยับมานะ นี่ประมาณตำแหน่งตรงนี้แล้วกันเนาะแล้วก็ไปอัปเดตในส่วนตัวไฟล์รวมแล้วกันเนาะว่าไฟล์รวมเนี่ยมีการอัปเดตทุก type จริงหรือเปล่านะครับนี่ลองเซฟดูได้เลยนะครับ ก็กดเซฟได้นะครับ พอไปอัปเดตได้เลยนะครับนี่ ก็มาที่ Hotlink Module Manager ตรงนี้นะครับนี่ถ้าเกิดมีการแก้ไขนะครับ ตัวไฟล์เนี่ยจะทำการขึ้นเครื่องหมายตกใจขึ้นมานะครับตัวนี้นะครับขึ้นมา modify ตรงนี้เนาะแล้วก็คลิกได้เลยนะครับนี่แปลว่ามีการแก้ไขขึ้นมานะตัวนี้นะครับเสร็จแล้วกดอัปเดตแล้วก็กดโอเคได้เลยนะครับ นี่สังเกตตัวประตูเนี่ยมันก็ทำการเลื่อนให้ไม่ตรงกับตัวแบบแล้วเห็นไหม นะครับก็เลื่อนทุก type เลยนะที่เรา copy ไปนะครับนี่ตามนี้เลยนะทุก type นะครับสังเกต ตัวประตูนะครับเลื่อนตามทุก type เลยนะครับนี่ โอเคประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ได้ส่งตัวแปลนนะที่เป็นตัว 2D นะครับตัว 2D ที่ได้มาด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงตัว 3D นะครับที่ได้แบบ auto อยู่แล้วนะนี่ไม่ต้องมานั่งเขียนอีกรอบนะคือได้ทั้งตัวส่วนของตัว 2D ที่เป็นในหน้าแปลนรวมถึง 3D ที่เป็นตัว 3D โมเดลด้วยนะครับ รวมถึงตัวรูปด้านเนาะทั้งหมดด้วยนะครับก็ได้แบบ auto ด้วยเลยนะเวลาเราขึ้นงานนะครับ กระทั่งตัวรูปด้านรูปตัดได้หมดเลยนะในส่วนนี้นะครับ รูปด้านก็ได้ทั้ง4ด้านเลยนะครับ เวลาเรามีการแก้ไขในส่วนของตัวหน้าแปลนหรือหน้าตัวหน้า 3D นะตัวรูปด้านก็ทำการอัปเดตตามไปด้วยนะครับ นี่ก็ตัวรูปด้านก็ได้ด้วยนะครับที่เป็น auto เลยนะครับ รวมถึงในส่วนของตัวปริมาณนะคิด BOQ นะครับ เราก็สามารถการคิดได้นะอย่างหน้า 3D ตรงเนี้ยนะครับเราอาจจะทำเป็นโซนก็ได้นะเก็บไว้นะครับอย่างเช่นผมตีเป็นโซนนะเป็นโซน ทำเป็นโซนของตัวโซนห้องพักโซน parking ที่จอดรถต่างๆโซน service โซน commercial ที่เป็นในส่วนของร้านค้าร้าน ต่างๆพวกนี้ครับก็ทำการแบ่งเป็นโซนได้นะตัวโปรแกรมก็ทำการถอดตัว พื้นที่มาให้ด้วยนะครับอย่างเช่นเราพื้นที่โซนเท่าไหร่เราก็ดูได้นะครับอย่างเช่นพื้นที่โซน commercial นะครับแปลนชั้น1ชั้น2เนี่ยมีพื้นที่เท่าไหร่ก็ดูได้เลยนะอย่างเช่นตัว ตรงคอลิฟต์ต่างๆนะครับมีพื้นที่เท่าไหร่ก็เลือกได้ดูได้เลยนะครับอย่างเช่นตัว parking ต่างๆก็พื้นที่เท่าไหร่ก็ดูได้นะครับ reception นะครับรวมถึงตัว room ห้องพักต่างๆก็ถอดมาได้ด้วยนะก็ทำการ sum มาด้วยนะครับตัวนี้ นะครับถอดมาด้วยนะแต่ละส่วนนะครับก็ถอดพื้นที่มานะแต่ละห้องพักนะครับแล้วก็ตัวพื้นที่รวมทั้งหมดก็ถอดมาให้ด้วยนะครับตรงนี้เลย นะครับ รวมถึงปริมาณต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงานที่เป็นในส่วนของงานสถาปัตย์นะ ก็ทำการถอดให้ได้ด้วยเหมือนกันไม่ใช่จะเป็นงานผนัง งานพื้นต่างๆก็ถอดมาให้ได้นะครับอย่างเช่นวัสดุ ผนังก่ออิฐ พื้นที่เท่าไหร่ผนังคอนกรีตพื้นที่เท่าไหร่ปูนฉาบเท่าไหร่ก็สามารถทำการถอดได้ด้วยนะครับอย่างเช่นปริมาณผนังต่างๆนะครับเราก็ดูได้เลย นะครับ ถอดมาเป็นปริมาณให้หมดเลยนะถ้าเรามีการแก้ไขต่างๆตัวตารางตัวนี้ก็อัปเดตแบบเรียลไทม์เลยนะครับ นี่เราก็ได้มาแล้วเนาะอย่างเช่นที่ก่ออิฐนะครับ นี่ไหมปริมาณเท่าไหร่พื้นที่เท่าไหร่ก็ถอดมานี่คือรวมทั้งหมดของทั้งโครงการเลยนะครับคอนกรีตเสริมเหล็กต่างๆหรือปูนฉาบต่างๆก็ถอดมาให้เป็นพื้นที่เลย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวงานผนังหรือเป็นส่วนของตัวงานที่เป็นประตูหน้าต่างก็สามารถทำการถอดได้ด้วยเหมือนกันนะอย่างเช่นงานประตูนะครับก็ถอดได้นะครับตัวโปรแกรมก็จะถอดให้เลยว่าทั้งโปรเจกต์ของเราเนี่ยทั้งโครงการเนี่ยมีประตูแบบไหนบ้างนะครับขนาดเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ก็สามารถทำการซ้ำราคาได้ด้วยเลย นะอันนี้ก็เป็นตัวถอดปริมาณประตูนะครับก็จะมีตัวรูปด้านให้ด้วยนะรูปด้านหน้าแปลนประตูแล้วก็ตัว ID ประตู เราสามารถทำการแก้ไขในส่วนตรงนี้ได้เลยนะอย่างเช่นประตูต่างๆก็อยากเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนอะไรก็แก้ไขได้เลย นะครับนี่ตอนนี้มันไม่เรียงเนาะเราก็เปลี่ยนทีหลังได้นะครับตัวแปลนก็จะอัปเดตตามไปด้วยนะก็สามารถทำการแก้ไขในหน้าตารางได้เลยนะครับหน้าตารางถอดปริมาณตรงนี้ได้เลยนะ ก็บอกหมดแล้วเนาะรูปด้านแปลน ID ประตูแล้วก็ขนาดนะครับนี่ขนาดแล้วก็ระดับการติดตั้งต่างๆนะ จำนวนนะก็บอกด้านล่างด้วยนะว่าจำนวนเท่าไหร่ว่ากี่บานนะก็เลือกดูได้เลยนะถ้าเราใส่ราคาตรงช่องด้านล่างตรงนี้นะครับใส่ราคาไปตัวโปรแกรมก็สามารถทำการซัมราคาได้ด้วยเหมือนกันนะ ถอดราคามาได้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับก็ใส่ได้นะครับ รวมถึงตัวหน้าต่างด้วยนะครับก็ทำการถอดมาได้ด้วยเหมือนกันนะ ครับหน้าต่างก็ถอดมาได้เลยนะครับนี่ มีเหมือนกันนะคือตัวรูปด้านเนาะแปลนแล้วก็ตัว ID นะครับตัวขนาดต่างๆจำนวนต่างๆก็ถอดมาให้ด้วยนะครับนี่เลย นะครับ นะก็ชูดูได้นะคือนอกจากเช็คในส่วนของตัวจำนวนแล้วก็ขนาดของตัวประตูหน้าต่างแล้วนะครับเราสามารถทำการ recheck ได้ด้วยนะอย่างเช่นเราอยากรู้ว่าประตูตรงนี้ที่มี1บานตรงนี้นะครับอยู่ตรงไหนเราก็ recheck มันได้นะเพื่อเช็คงานว่าตัวประตูตรงนี้มีอยู่จริงๆนะครับอยู่ตรงตำแหน่งไหนบางทีเราทำโครงการที่มีขนาดใหญ่มากเนี่ยเราไม่สามารถทำการรู้ว่าตัวประตูตรงนี้เราใส่มาเนี่ยอยู่ตรงไหนเราก็สามารถทำการ recheck ได้เลยนะครับอย่างเช่นผมต้องการ recheck ตัวประตูตรงนี้แล้วกันเนาะที่มี1บานตรงนี้นะอยากรู้เหลือเกินว่าที่ใส่ไป1บานตัวเดียวเนี่ยมันอยู่ตรงไหนก็เลือกได้นะก็เลือกตัวมันได้เลยนะ วิธีการ recheck ก็มี2แบบนะครับคือหน้า 2D กับหน้า 3D เลย นี่คือ 2D ก็เป็นหน้าแปลนเนาะเราก็เช็คได้เลยนะอย่างเช่นตอนนี้ผมต้องการเช็คในหน้าแปลนแล้วกัน นะครับนี่มันก็จะโดด select ให้เลยนะนี่ว่าตรงนี้ตำแหน่งตรงนี้นะ ก็ถอดมาให้นะครับ ตรงนี้นะครับ ปิดเงาแล้วกันนี่ก็ถอดตำแหน่งมาให้เลยนะครับ มันก็ถอดมาให้จากทั้งหมดเนาะนี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับก็ recheck ได้นะว่ามี1บานเนี่ยคืออยู่ตรงนี้จริงๆนะเราก็สามารถทำการเช็คได้ว่าตัวประตูตรงเนี้ยมันมีอยู่จริงๆนะครับมีตำแหน่งมีประตูตรงไหนที่เกินออกมานะก็ recheck ตัวประตูไปในตัวด้วยนะครับ โอเคประมาณนี้นอกจากนี้เราสามารถทำการส่งค่าตารางต่างๆพวกนี้ออกไปเป็น Excel ได้ด้วยนะอย่างเช่นปริมาณพื้นที่ผนังอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถทำการส่งออกเป็น Excel แล้วก็เอาไปใส่ราคาเพิ่มเติมต่อใน Excel ได้เลยนะครับ เช่นผมต้องการส่งตัวตารางตรงนี้ออกไปแล้วกันเนาะก็สามารถทำการเซฟออกไปได้เลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวนามสกุลของตัว Excel เลยนะ อันนี้โดยตรงเลยนะครับ ไม่ต้องมานั่งทำการ แปลงไฟล์อีกทีนะ อันนี้คือเป็นไฟล์โดยตรงเลยนะครับ นี่ผมก็เซฟในส่วนตัวไฟล์ Excel เลยนะ โดยตรงเลยนะครับ แล้วก็ทำการ เปิดหลังจากเซฟเลยแล้วกันนะ โอเค ก็เปิดไปได้เลย ตัวหนังสือต่างๆก็ไปหมดนะครับ หรือจะเป็นในส่วนของหน้าประตูหน้าต่างเนี่ย ตัวรูปภาพของประตูหน้าต่างก็ตามไปด้วยนะ อันนี้นะครับ นี่ตัวตารางก็ตามไปหมดเลยนะครับ อันนี้ ปริมาณต่างๆก็ตามไปนะ ก็คือสามารถทำการใส่ระบุพื้นที่เราก็จะมีช่องตารางราคาเพิ่มเติมนะ ราคาต่อหน่วยอะไรพวกนี้ต่อวัสดุมาก็ใส่ไปได้เลย แล้วก็ทำการคูณต่อได้เลยนะครับ สะดวกรวดเร็วนะอันนี้นะครับ ก็ถูกต้อง 100% ตามงานที่เราทำมาได้เลยนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวการทำงานในส่วนของการใช้งานตัวโปรแกรม ArchiCAD เบื้องต้นเนาะสำหรับงานที่เป็น bidding แล้วกันเนาะ เอามีไฟล์ DWG แล้วก็มาทำการ draft เนาะทำการขึ้นทำการ draft มาจากตัวโปรแกรม ArchiCAD นะขึ้นใหม่ได้ทั้งในส่วนของตัวแปลน 2D แล้วก็ 3D ในตัวเลย แล้วก็ดึงเข้ามาในส่วนของตัวไฟล์รวม ก็ทำการถอดปริมาณรวมทั้งหมดของงานคอนโดของเราที่เราได้เข้ามาเนาะ ก็ได้ทั้งในส่วนของตัวแปลนด้วยอย่างที่บอกนะ ตัวแปลนตัว 3D โมเดลที่ได้แบบ auto รวมถึงตัว BOQ ด้วยนะครับ ที่ได้แบบ auto เหมือนกันนะอันนี้ส่วนนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้กันวันนี้ก็ขอบคุณมากที่รับชมนะครับ